สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ มาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์อยู่ที่ไร่ทิพย์เกสรหมู่ห้าครับบ้านห้างยวนตำบลห้วยยางอำเภอแกลงจังหวัดระยองที่นี่ครับทราบข่าวมาว่าเจ้าของสวนแห่งนี้เธอปลูกทุเรียนหลากสายพันธุ์ถึงสามสิบสี่สายพันธุ์ด้วยกันและเป็นทั้งตั้งแต่เรียกว่าหมอนทองยันของเก่าของใหม่รวมกันเธอกำลังทำเป็นเชิงเกษตรนะครับเรียกว่าท่องเที่ยวเชิงเกษตรและเมื่อเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนี่ก็หมายความว่าคนก็ต้องแห่แหนกันมาดูว่าเธอทำอย่างไรในระบบของอินทรีย์มาทราบความจริงกันครับกับเจ้าของสวนแห่งนี้และที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอทราบนามเจ้าของสวนไร่ทิพย์เกสรแห่งนี้กันครับ
จุฑาทิพย์คุ้มหอมค่ะ
มีชื่อเล่นไหมครับ
อ่าเขาเรียกกันว่าเจ๊พีท
เจพิษตอนนั้นใช้คู่หูนะตอนทุเรียนของเรานะมันอายุกี่ปีกี่เดือนไงครับ
ก็ทุเรียนที่ไร่ทิพย์จะมีตั้งแต่ปลูก จจนตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยถึงห้าปีค่ะ
ครับอ๋อนี่ถึงห้าปีตั้งแต่ปลูก
ค่ะ อ่า
แล้วเรามีทั้งหมดกี่ไร่ยังไงครับเนี่ยตรงนี้ฮะ
สี่สิบไร่ค่ะสี่สิบไร่
ทุเรียนที่เราลงไว้นี่
ประมาณ สองพัน ต้นค่ะ
สองพัน ต้น
เราจะปลูกทีหน่อย
อ๋อมีตั้งแต่หนึ่งปีถึงห้าปีเลย
ค่ะ
นะครับ
ปลูกเรื่อย
เอาล่ะครับมาเข้าเรื่องกันเลยก็แล้วกันว่า ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่ผมเกริ่นไว้เมื่อกี้ว่าสามสิบสี่สายพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหมายทำไมเราถึงปลูกรวมกันหลายหลายสายพันธุ์อย่างนี้แหละครับ
ค่ะ ก็เราคิดว่า ทุเรียนสมัยรุ่นพ่อเราอ่ะมันมีสายพันธุ์โบราณเยอะ เราก็อยากจะอนุรักษ์ไว้แล้วเราเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตร เราอยากให้ลูกหลานเนี่ยรู้จักกันนี่อีลวงนี่อีรีบนี่กบชายน้ำสาวชมอะไรแบบนี้ค่ะ
ว่ามันมีชื่อเก่าๆอย่างนั้นเลย
ค่ะ
โอ้
กบแม่เท่าโอ้เยอะแยะเลยค่ะ
มีแม่เท่าด้วย
ค่ะ
เราปลูกไว้
เราปลูกไว้
ก็เรียกว่าอนุรักษ์พันธุ์สายเก่าไว้ด้วย
ค่ะเพราะ
และพันธุ์รุ่นใหม่ๆที่เขาผสมมามีใหม่ๆบ้างไหมครับ
ก็จันทบุรีหนึ่งถึงสิบค่ะ
อ๋อสิบสายพันธุ์เลย
ค่ะ
นี่เกิดจากการที่
อ่าสูตร
หน่วยงานราชการ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ศูนย์เพาะพันธุ์ของจันทบุรี
ค่ะ
เขาคิดค้นขึ้นมา
ค่ะ
มีอีกสิบสายพันธุ์
ค่ะ
โอ้ถ้ามาดูที่นี่ก็สามสิบสี่สายพันธุ์ทั้งเก่าทั้งใหม่ถูกไหมครับ
ค่ะ
การที่นำเอาของดีๆของแต่ละอย่างเนี่ยมารวมกันความโดดเด่นของแต่ละสายพันธุ์เอามารวมกันแล้วก็อยู่ที่นี่เลยถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
เป็นการทั้งค้นพบรุ่นเดิม
ค่ะ
และรุ่นใหม่นำมาผสมผสาน
ค่ะ
เอาล่ะครับ เมื่อใช้คู่หูนั่นครั้งแรกนะ กับตอนนั้นทุเรียนเราตั้งแต่อายุหนึ่งปีอะไรต่างๆเพราะเปลี่ยนจากขนุนมาถูกไหมครับ
ค่ะ
เราใช้ครั้งนั้นอะ แล้วเราเห็นอะไรของความเปลี่ยนแปลงของ ของต้นทุเรียนจากที่เราเคยเห็นบรรพบุรุษเราปลูกมา
คือ คือว่าพิษเป็นคนแบบว่าอยากทำอะไรที่มันลดต้นทุนเราเห็นเพื่อนฝูงที่เขาทำทุเรียนกันเขาใช้สารเคมีเยอะต้นทุนเขาสูงจัด
ครับ
แล้วก็ฉีดยาตลอด ก็เลยหันกลับมาคิดว่าเราจะทำแบบภูมิปัญญาชาวบ้านที่เราได้จากพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก แล้วก็จะมาผสมผสานกับอินทรีย์รวมทั้งก็พอดีคู่หูเนี่ยเขาเป็นออร์แกนิกพี่ก็คิดว่าต่อไปเนี่ยไร่ทิพย์เนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนจากอินทรีย์เป็นออร์แกนิก
อ๋อ
ค่ะนโยบายของเราความคิดของเรานะคะเพราะฉะนั้นเวลาคนที่เข้ามาเที่ยวทุกทุกคนเนี่ยจะไม่มีอันตรายจากสารเคมี
เมื่อเป็นออร์แกนิกเท่ากับสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด
เต็มที่เลยค่ะ
แล้วที่สำคัญมาดูวิธีการทำแบบดั้งเดิม
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยแหละครับผมก็เห็นว่าสิ่งที่เราพ่นครั้งแรกนั้นเราใช้อัตราส่วนยังไงครับในการพ่นคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
ที่นี่จะใช้ถังสองร้อยลิตรเราก็จะใช้พ่นใบเนี่ยเราจะใช้สองร้อยซีซีบวกกับ
เวอร์แพนที่เป็นผงสีดำ
ยี่สิบช้อน
ยี่สิบช้อนเวอร์แพนยี่สิบช้อน
ฉีดใบ
ฉีดใบผสมน้ำ
สองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรนะครับดังนั้นสูตรนี้เมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยกี่วันครั้งครับ
ก็แล้วแต่ทีไรทิพย์อ่ะจะดูเฉพาะใบอ่อน
ครับ
นะคะเราจะไม่สองวันฉีดห้าวันฉีดเหมือนส่วนอื่นถ้าช่วงที่เป็นใบอ่อนเราจะฉีดสามครั้ง
สามครั้งห่างกันกี่วัน
ดูลักษณะของใบค่ะอย่างน้อยๆก็สิบห้าวันหรือเจ็ดวัน
อ๋อสิบห้าวันเจ็ดวัน
ดูว่าเขามีอะไรที่มันระบาดมั่งอาจารย์
อ๋อ
ถ้าเขามีอะไรระบาดเราก็จะฉีดทีหน่อย อย่างก็ช่วงไรแดงเราก็จะทีหน่อยช่วงเพี้ยจักจั่นเราก็จะทีหน่อยแต่ถ้าไม่มีอะไร
อ๋อ
เราก็ไม่ต้องฉีด
หมายความว่าคู่หูเนี่ยลดปัญหาเรื่องของ
ของแมลงเยอะ
ลงไปด้วย
ค่ะ
อ๋อครับความเปลี่ยนแปลงทางใบมันเห็นอะไรบ้างครับ
ค่ะ หนึ่งเราไม่ต้องใช้ไอ้ สารจับใบเพราะตัวนี้ก็มีแร่ธาตุสิบสามชนิดอยู่แล้ว
อ๋อ
พอแดดออกเนี่ยเขาจะ มันเงาค่ะ
นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของใบ
ค่ะ
นะครับแล้วพวกพอมันกิ่งก้านสาขาแล้วครับแล้วเราใช้ไปแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ก็มันจะโตเร็วพอเราฟาดไปตรงไหนปั๊บเนี่ยเขาจะโตเร็วผิดปกติเลย
อ่า
อาจารย์เห็นไหมคะมันเขาจะนูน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 ออกมาเลยอ่ะ แล้วต้นเขาจะแตกลาย
อ๋อ ครับ
แตกลายเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อ๋อนี่ก็คือหมายความว่าต้นมีการขยาย
ค่ะ
ลำต้นมีการขยาย
กิ่งขยายลำต้นขยาย
กิ่งขยายลำต้นขยาย
ค่ะ
มีอาการนูนออกมาให้เห็นชัดเลยนะว่า
ชัดชัดเลยค่ะ
เกิดจากการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ก็หมายความว่าวิธีของเรานั้นฉีดไปทั้งที่ต้นด้วย ที่กิ่งด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่เราฉีดลงดินเนี่ยนะครับมันเราใช้อัตราส่วนยังไงครับ
สองเท่าของที่ฉีดทางใบค่ะ
อ๋อสองเท่าที่ฉีดทางใบเลยนะเอาลงดินแล้วอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับบนดินเรา
ค่ะ รากเขาจะออกมาเยอะ แล้วทุเรียนเขาจะแตกใบอ่อนดี
อืม โอ้แตกใบอ่อนอีก
ระบบล่าง ค่ะแตกใบอ่อนเราสามารถกำหนดการแตกใบอ่อนของเขาให้พร้อมกันทั้งสวนได้ ถ้าใบอ่อนเราเราแตกทั้งสวนได้การทำดอกเราง่ายการดูแลรักษาเราง่ายทุกอย่างเราง่ายหมด
อ้าวก็หมายความว่าขนาดนี้พอดีมันจะไปสู่ที่ดอกดอกมันเป็นยังไงอีกครับเมื่อเราทำอย่างกระบวนการนี้แล้วล่ะดอกของทุเรียนของเราเป็นยังไงอีก
กระบวนการนี้นะคะคือเราเอาสูตรที่ฉีดลงดินฉีดท้องกิ่งเลยค่ะ ประมาณสามสี่
อ๋อ
ครั้งเขาก็จะออกดอก
อ๋อฉีดไล่ท้องกิ่งอีก
ค่ะ
ออกดอกแล้วดอกมันออกมาเป็นยังไงครับความสมบูรณ์ของดอกจำนวน
ขั้วยาวแล้วก็สวยงามเลยไม่ต้องไม่ต้องแต่งดอกเลยค่ะ
ไม่ต้องแต่งดอก
ค่ะ
ไอ้ดอกที่มันจะยาวออกมาสวย
ค่ะขั้วมันจะยาวเหมือนอาจารย์มองทุเรียนขั้วยาวไหมคะ
อ๋อ เออยาวนะอันนี้ออกเป็นผลแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ้าวพอขั้วยาวออกมาพร้อมกันเยอะจำนวนมากเราไม่ต้องแต่งดอกและปล่อยผลไว้ยังไงครับทีเนี้ย
คราวนี้เราจะเอาเออ คู่หู
ครับ
มามาผสมสูตรสูตรที่ทำใบน่ะฉีดเข้าตัวลูก ตั้งแต่เล็กๆเลยฉีดเรื่อยฉีดไปเรื่อยค่ะ
อ๋อ ครับอ๋อ
เขาก็จะโตเร็วขยายเร็วผิวสวย
ครับนี่ต้นที่เราเห็นนี่มันอายุกี่ปีครับ
อ่าตอนนั้นประมาณห้าปีค่ะ
ห้าปีและที่นี่นะครับผมก็มาทราบว่าในท้องถิ่นแห่งนี้การที่ที่ทุเรียนของเราเนี่ยบางทีเนี่ยการออกก่อนออกหลังมันก็เป็นผลเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันผมก็ได้ทราบข่าวมาจากพี่กั๊กว่าที่นี่เนี่ยนะครับมันมีการออกก่อนออกหลังยังไงครับช่วยอธิบายตัวนั้นหน่อยครับ
ก็ปีนี้ทดลองทำธรรมดาปกติจะเป็นรุ่นล่าสุดจะเป็นลูกเท่านี้เลยค่ะอาจารย์เท่ากับขวดโค้ก
อ๋อขวดโค้กเลยนะ
แต่ปีนี้เราตัดขายไปแล้วค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับผมอยากถามว่า เอ่อที่สวนของเจ๊พิษท่านเนี่ยทำไมมันถึงปีนี้มันมาออกก่อนออก อะไรเนี่ยหลังยังไงมันมีผลยังไงกับเกษตรกรครับพี่กั๊กครับ
ครับก็ปกติแล้วอำเภอแกลงของเราจะมีทุเรียนทำสาร
ครับ
คือจะต้องจะเขาจะต้องตัดเป็นมีดแรกแต่สวนไร่ทิพย์เกสรเนี่ยไม่ได้ทำสาร พอเราใช้คู่หูเพราะว่าเจ๊ทิพย์แกเข้าใจในระบบของทุเรียนว่าทำใบเร็วนะฮะอดน้ำเร็วงดน้ำเร็วแล้วก็ฉีดเปิดตาดอกเขาทำถูกสูตรมากเลย ของเขาออกพร้อมกับทุเรียนที่เขาทำสารทั่วๆไป
อ๋อ
ครับส่วนนี้ครับคือมันได้เปรียบส่วนอื่นตรงที่ว่าเขาใช้คู่หูและเขาเข้าใจ ขบวนการผลิตของของทุเรียนเขาเลยทำพ้ร้อมกับทุเรียนที่ทำสาร
โอ โอ้
ส่วนนี้ครับ
นี่ก็ถือว่าด้วยประสบการณ์ของเธอนะครับตั้งแต่วัยเด็กคลุกคลีกับการปลูกสวนทุเรียนมาเธอก็บอกเนี่ยแหละครับ ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ
ผสมกับเรียกว่าเทคโนโลยียุคใหม่ที่มาใช้กับใบกับกิ่งกับต้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วเธอก็บอกว่าสวนของเธอแม้จะเพิ่งห้าปีเพราะว่าเปลี่ยนจาก ขนุนนะครับมาเป็นทุเรียนหลากสายพันธุ์ถึงสามสิบสี่สายพันธุ์เป็นทุเรียนเก่าทุเรียนใหม่นะครับตั้งแต่ทุเรียนสายพันธุ์แม่ท่งแม่เท่าไล่มานะครับกบชายน้ำนกกระจิบนกกระจาบอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเธอเป็นแหล่งรวบรวมสายพันธุ์แล้วเธอก็มีภูมิปัญญาชาวบ้านนำมาบอกกันทั้งเคล็ดลับแบบเดิมและความเพิ่มเติมคือความทันสมัยของเทคโนโลยีเข้าไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรามีความภาคภูมิใจ
ค่ะ
เพราะว่านี่คือภูมิปัญญาที่ตั้งใจนะครับก่อร่างสร้างเนื้อมาด้วยภูมิปัญญาแห่งการเกษตรและสำคัญครับเธอก็ ได้พลิกชีวิตมาใช้นะครับคู่หูมหัศจรรย์นะครับเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว
ค่ะ
โดยพี่กักดังนั้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรที่กำลังจะทำการเกษตรแบบอินทรีย์แบบเราเนี่ยนะครับแล้วก็มีความตั้งใจอยากจะบอกคู่หูมหัศจรรย์ให้กับเพื่อนพ้องบอกเชิญบอกได้เลยครับ
ก็ ใช้มาสี่ปีแล้วปีนี้จะเข้าปีที่ห้าแล้ว
ครับ
ก็ดีจริงๆค่ะ แล้วก็จะใช้ตลอดไปแล้วก็สามารถแนะนำชาวสวนที่มาเที่ยวไร่ทิพย์หรือมาดูการทำแบบง่ายๆให้ใช้ด้วยค่ะ
โอ้โหชัดเจน